สวัสดีครับ ผมบัณฑร วัญญเสวี และวันนี้เราจะมารีวิวรายวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ หรือเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นกันครับ ชื่อเล่นชื่อปันครับ ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์ ภาควิชาจิตวิทยา แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นนักศึกษารหัสปี หกสาม นะฮะ ก็เลยเอ่อเรียนวิชา อี ซี เนี่ย ก็คือเป็นช่วงเวลาของปีสองเทอมสอง เอ่อลงเรียนเป็นครั้งแรกครับ เพราะว่าเอ่อสำหรับวิชาวิชาจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ได้บังคับให้ต้องเรียนวิชานี้ แต่ว่าที่ผมมาลงเนี่ยคือผมมาลงแบบว่าเสรีแบบว่าตั้งใจจะมาเรียนเอง เพราะว่าเอ่อตอนม.ปลายเนี่ยผมโยนวิชาเศรษฐศาสตร์ม.ปลายทิ้งไปทิ้งไปแล้วนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าพอมาเรียนมหาลัยเนี่ยเราก็ควรจะมีความรู้เศรษฐศาสตร์ไว้บ้าง ตอนแรกที่แบบ ลงลงทะเบียนเนี่ยก็พบว่าเฮ้ย วิชานี้เนี่ยคนลงเยอะมากเลย <laughs> แล้วก็ความจริงตอนแรกผมได้ sec ของอาจารย์คนหนึ่งในช่วงวันจันทร์ แต่ว่าเอ่อเนื่องจากว่ามันชนกับเอ่อวิชาตัวสำคัญในเอ่อวิชาของจิตวิทยา ก็เลยทำให้ผมเนี่ยเอ่อช่วงเพิ่มถอนผมย้าย sec มาอยู่ที่ sec อาจารย์เกรียงไกรครับ ครับก็รู้สึกว่าวิชาวิชานี้มันจะยากสำหรับผมมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าเอ่อผมอย่างที่บอกไปว่าผมไม่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์เลยสักนิด ช่วงแรกๆนี่ผมจำสลับกันด้วยนะว่าเอ่ออุปทงอุปทานอันไหนเป็น supply อันไหนเป็น demand ก็ก็เลยรู้สึกว่าแบบอืม เราจะไหวเปล่าเออแบบจะไหวไหมดูเพื่อนๆแต่ละคนก็ตอบกันฉะฉานกันดีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยทำให้เรารู้สึกค่อนข้างเสียวสันหลังว่าเออเกรดเราจะออกมาเป็นยังไงนะ เพราะว่าตัวผมเองก็เล็งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเอาไว้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมได้ดีวิชาเนี่ยก็คือก็คือจบเลย <laughs> ครับแต่ว่าถึงยังไงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้เราต้องรู้เราต้องมีความรู้ด้านวิชาเนี่ยก็เลยอ่ะสู้ตายตอนลงทะเบียนก็เลยจำใจกด สู้ไปเลย ก็จริงๆแล้วผมก็พยายามจะเข้าเรียนทุกคาบนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเอ่อ sec ของอาจารย์เกรียงไกรเนี่ยเป็น sec แปดโมงนะฮะวันพุธกับวันศุกร์ก็เลย <laughs> ทำให้บางทีเนี่ยผมตื่นมาเรียนใช่ไหมแล้วผมก็อ้องๆอะไรอย่างเงี้ยจดเลคเชอร์ก็จดแบบว่าเอ่อจดแบบไม่ได้ใช้สมองอะไรเท่าไหร่นะฮะไม่ได้ทุ่มเทกับการเรียนในคาบมากครับแต่ว่ามันก็ยังดีที่อาจารย์เนี่ยมีคลิปวิดีโอให้ทบทวนใน YouTube แล้วก็มีหนังสือให้ไปนั่งอ่านก็เลยทำให้เวลาที่ผมทบทวนจริงๆหรือว่าเรียนจริงๆเนี่ยผมจะไปเรียนในคลิปมากกว่าแต่ว่าก็จะมานั่งฟังอาจารย์ด้วยเผื่อว่าอาจารย์มีเสริมอะไรในคาบอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในยุคโควิดระบาดนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนการสอนรูปแบบเนี่ยก็เป็นการเรียนแบบออนไลน์หมดเลยเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้การ record หรือว่าการอัดการสอนเนี่ยทำได้ผ่านทางแอป Zoom หรืออะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ว่า ด้วยทางนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยได้มีคลิป ที่จะเอามาลงได้นะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถไปดูคลิปทบทวนได้เหมือนกันอืมใช่ซึ่งความจริงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะเพราะว่าแบบคือถ้าเกิดว่าใครพลาดวิชาในคาบอ่ะแล้วไม่มี recording อ่ะมันจะมีปัญหาไงว่าแบบเอาอาจารย์สอนอะไรไปอาจารย์พูดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับอาจารย์เกรียงไกรเนี่ย sec อาจารย์จะมีการเรียนสดแบบสดแบบไม่ตัดเลยคือสาม สองชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีตัวคลิปที่เป็นคลิปแบบตัดสรุปเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่าเออพอเราไปดูใน YouTube แล้วเราแบบ อ่ะเราเรียนตัว basic ไปก่อนคือตัวแบบสรุปเนื้อหาไปก่อนใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเราไปดู sec ใหญ่สิว่าอาจารย์พูดอะไรเสริมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมรู้สึกว่าแบบเออมันดีนะเอออีกเรื่องนึงที่ที่ต้องบอกไว้นะครับก็คือ sec ของอาจารย์เกรียงไกรเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็น sec ที่เอ่อสอนค่อนข้างช้าอืมแบบค่อนข้างช้าถ้าเทียบกับเอ่อ sec อื่นนะฮะอันนี้อันนี้แกมีเหตุผลเพราะว่าเอ่อ sec ของอาจารย์เกรียงไกรเนี่ยเป็น sec ที่มีนักศึกษาที่พิการทางสายตาเรียนอยู่ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยไปช้าไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์แบบว่าพูดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจารย์เนี่ยคือคือทุ่มเท เวลาเนี่ยไปสอนให้กับนักศึกษาที่พิการทางสายตาเพื่อให้เขาตามทันพวกเราที่แบบสายตาปกติ นะฮะซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าเออมันดีนะเพราะว่าแบบว่าคนที่พิการทางสายตาเขาสามารถตอบได้แบบฉะฉานดีไม่ดีเขาตอบเร็วกว่าผม <laughs> จริงเอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบคืออาจารย์ให้เวลาในการอธิบายกราฟอธิบายทฤษฎีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ให้มันเกิดภาพจริงๆเป็น visual เป็น visual ในหัวเลยอะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออเป็นเรื่องที่บันดึงผมให้ผมมาสนใจวิชานี้จริงๆเนี่ยก็คือตัวอย่างอย่างเช่นกรณีเช่นเอ่อค่าแรงขั้นต่ำปัญหาค่าแรงขั้นต่ำคนส่วนใหญ่จะชอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกใช่ไหมทุกคนอยากให้ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นแหละผมก็อยากให้ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นแต่ถ้าเรามองในเชิงของนักเศรษฐศาสตร์เราจะมองว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ อาจจะนำมาสู่ปัญหาอื่นได้ยกอย่างเช่นปัญหาการอัตราการว่างงานที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยพอเรามองด้วยสเกลเล็กๆเนี่ยแล้วพอเราไปมองในสเกลใหญ่เนี่ยมันเลยทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อ เออถ้าเกิดว่าค่าแรงขั้นต่ำมันขึ้นน่ะ พนักงานจะตกงานแบบจะโดน lay off จะโดนไล่ออกในจำนวนมหาศาลเลยอ่ะเออยิ่งเป็นค่าลอยค่าแรงแบบสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ถือว่าขึ้นเยอะมากนะ เออ สำหรับหลายคนนะครับอาจจะโดนเรียนต้องเรียนวิชานี้เป็นวิชาบังคับนะฮะก็อยากจะบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่สนุก สนุกมากๆแล้วก็ข้อสอบไม่ยากถ้าเราอ่านหนังสือมา ใช่ถ้าคุณตั้งใจเรียนคุณตั้งใจทบทวนเนื้อหาแล้วคุณตั้งใจแบบก่อนสอบคุณตั้งใจอ่านจริงๆอ่ะ ทำได้ข้อสอบไม่ยากเลยจริงๆอืมมันเป็นข้อสอบที่เน้นการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแน่นด้านข้อมูลด้านเนื้อหาด้านทฤษฎีทำแบบข้อสอบซัดมายังไงคุณก็ทำได้จริงๆ ครับอืมก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ต้องเรียนวิชานี้หรือว่าอยากจะมาเรียนวิชานี้นะฮะก็เป็นวิชาที่สนุกมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ดีๆกับชีวิตจริงๆนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ